เอาทำไมลงมาก่อน
ไม่ไหวหนูไหลอยู่
มันหนักใช่ไหม
ไหล
นั่นมาแล้วมันหนัก
มันหนัก
มันหนักแล้วเนาะ
ซ้ำเลย
ไม่ได้ไหมเป็นแผลเลยหายามาทา
ปวด
หายามาทา
อะไรเนี่ยมันหนักนั่งกันเลยบอกขึ้น
ผู้ได้เอาไปของอีกบัดนี้
ฮะ
ผู้ได้เอาไปของอีกบัดนี้
พ่อลูก
บ่
เห็นลูกผมมีมาอะไรในข้ออย่าลูกกันนั่นเต้นบ่ออกมันนะ
เออยัน โอ้ยสิอีหยังเข้าได้ละเข้าได้
มันเองเต้นบ่ออกมาดิ
เออ
หนัก
เอาเลยแค่ดีใจดีใจ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องนะ
ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกนะจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นเอ็นดูเมตตาน้อง และคอยสนับสนุนคอย support น้องมาตลอด ตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนจบฤดูกาลแม่น้อยมีความปลื้มใจอย่างแรงขอให้พ่อแม่
อุ๊ยขนลุก
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกๆท่านจงเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในทุกๆด้านเด้อจ้าเด้อสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนเด้อ
แจ้งข่าวไปเลยว่าบ้านหมดแล้วแน่นอนงวดนี้
จ้า
เนาะบอกข่าวไปเลยว่า บ้านหมดแล้ว จ่ายหมดแล้วเนาะไปหน่อย ค่าบ้านเนี่ยหมดแล้ววันนี้อย่าไปจ่ายเลย ดีใจไหมลูกขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยลูก ขอบคุณ เอฟ ซี
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่
ที่หักเมตตาเนาะ
เมตตาเมตตาหลาย
บอกไปเลยว่า บ้านหมดแล้ว บ้านหมดแล้วเก่งมาก
บานเบิร์ดนี่แล้วค่ะ
เก่งมาก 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 สู้สู้สุดยอด บ้านเมื่อกะหาเอาแนวอื่นบัดนี้เอาอันฟอร์จูเนอร์เข้าบ้านมาเนี่ยบ้านมดอุ้งอิงก็จะเอาเอ่อฟอร์จูเนอร์เข้าบ้าน
เออหลังจากนี้ก็สิเป็นฟอร์จูเนอร์
ฟอร์จูเนอร์เข้าบ้าน
เพราะว่าสิเป็นโซฟาทีวีตู้เย็น
อ่า
อันนี้เอิ้นว่า
นั่นละ ฟอร์จูเนอร์เออเขาบอกเอิ้นเฟอร์นิเจอร์ได้เขาเอิ้นฟอร์จูเนอร์อ่าเอาฟอร์จูเนอร์เข้าบ้าน
ฟอร์จูเนอร์ ประเภทเตียงตู้โซฟาเนาะ
อืม
ฮะ
เป็นหยังดอก
ปวดบ่
แต่บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยว
นั่นเห็นว่าแม่บอกว่าอย่าอยากได้
ช่องใครอ่ะ
เดี๋ยวมันก็เศร้าดอกรวย
รวย
โอ้ยเดี๋ยวหางหงอีกเนี่ย
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
อยากได้หางหง
ขอบคุณเอฟซี
เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดก่อนได้ป่ะจ้า
ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะครับที่
เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนชุดกันได้จ้ะ
สนับสนุนลูกสาวหลานะครับ
ได้ค่ะ
แม่น้อยแล้วก็ยิ้มออกแล้ว เพราะว่า
จ้ะจ้ะ
บ้านก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จะปิดบ้านนะครับ วันนี้จะปิดบ้าน
แล้วนะคะ
ปิดเรียบร้อยแล้วบ้านป๊าดตอนตอนบอสโจให้เห็นไหมข้อยแล่นขึ้นไปเบิ่งข้อยคิดไว้มันต้องเป็นแน่นอน แม่นอีหลี สุดยอด ที่แรกที่แรกที่แรกเราให้เท่าใดก็แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
สองแสนซ้อซ้อ
เลางัด
ซ้อให้ก่อนแสนหนึ่ง บอสก็ให้อีกสลับกันไปสลับกันมาสุดยอดอีหลี
ขอบพระคุณบอสกับซ้อเด้อจ้า ที่ ไอ้ ให้โอกาสน้อง ขอบพระคุณที่ให้น้องได้มายืนอยู่ ณ
เนาะ
จุดนี้จ้ะ ถ้าบ่มีบอส บ่มีซ้อ บ่มีวงสาวน้อย บ่มี เอฟ ซี ทั่วโลก น้องก็คือสิบ่ได้มา ณ จุดนี้
เนาะ
แม่น้อย
มัน
ขอขอบพระคุณหลายหลายจ้า
มันเป็นบุญ
จ้ะ
บุญ อั่น มันหนุนใส่กันแม่นบ่ล่ะเป็นบุญมันหนุนใส่กันเอ้าสู้ต่อไปพี่น้องป๊าดพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่อย่าฟ้าวเดะ
ถ่ายอะ
มีแต่คนรวยๆมีแต่คนรวยๆนะจ๊ะ เออเอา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 
สุดยอดเลยครับ
การถ่ายรูปนะครับ มาไกลครับมาจากปากซองครับ
เขาคือหล่อแท้วะเนาะ
ครับติดตามอยู่ครับผม
มันสิบ่ถูกเลข
นี่มันไปถึงเลข
ห่าแดกดาก
ถูกต้อง ถูกแล้ว
ป๊าด
ขอบคุณชุดเอ่อหมานหมานชุดหมานหมานเขียวเหนียวซับจากพี่การชัยด้วยนะคะ
ชุดหมอลำใช่ไหม หมานไหม บอกแล้วบอกแล้ว ไม่เป็นไรให้แม่โดมจัดการแม่โดมแกจะจัดการป๊าดป๊าดพี่น้องครับป๊าดครูกากะหมานเด้อมื้อนี้มีแต่คนมันหมาน
ก็ได้ใส่ได้ซอย
ฮะ
ก็ได้ใส่ได้ซอย
เออพอได้ซื้อปลาป่นพู้นพู้นเราไปเบิ่งทางพู้นบ่าวเอกเอกกี้เอกกี้จังบ่เอกกี้เอกกี้จังบ่เด้ออู้สุดยอดป๊าดทั้งพ่อทั้งลูกห่าแดกดากเบียร์เบียร์ถ่ายให้หน่อยเบียร์ทั้งพ่อทั้งลูกโอ้ยเอาอีกจักคนซะลูกกับเมียหั่นบ่ทันได้เก็บของอยู่โอ้ย อ่า จ้าเพราะมันมันบอกบอกแล้วพ่อบอกแล้วต้องหมานต้องปัง ปังปังปัง จิน มึงแน่พอต้นแล้วได้หั่น
ดีค่ะ
ปัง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  เก็บภาพอย่างเดียวเฮา โอ้ไปเบิ่งทางพุ่นเบิ่งทางพุ่นมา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  มาไปเร็วๆ บ่ อุ้ย อุ้ยดีครับสวัสดีครับ
แม่ขอนั่นแน่อันเพิ่นประกาศให้เอาบัตรประชาชนบัตรประชาชนแม่เฮีย
อยู่นำไผน้อชื่อหยัง
สุภจิต ที่เพิ่นประกาศไหมจ้ะ
ผู้ใดประกาศน้อ
อันเพิ่นประกาศไหมเนี่ย
พ่ออาทิตย์เด้อต้องไปถามพ่ออาทิตย์
เตจะช่วงใดลูก
ครับ อุ้ย บ่ครับผม หึ อิหยัง
หาคุณย่า
จ้าแล้วไปถ่ายคลิป ตามตามตาม ตามตาม ตามเลยตามเลย
ตกหลุมรัก
อุ๊ย ไปไปไปแล้วจะอยู่แถวใดล่ะ
นี่เด้นี่เด้อยู่ในเต็นท์นี่เด้อลูก
เด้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 พูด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 เลย
นี่อยู่ในเต็นท์ค่ะอยู่ในเต็นท์
ไปเร็วเร็ว
เดินเดิน
เดี๋ยวไป ป๊าดปีกไหม
ขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา นี่ตรงไปตรงไป
นั่งลูกนั่งนั่งลงลูกนั่งลง โอ้
โอ้ยอีหล่า ความดีทุกอย่างทุกอย่างปัง จังสิตลอดไปเด้อลูกเด้อเอาเอาเอา
ก็ให้ได้คืนไปล้านเท่า ร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่า หอมแก้มย่าแน่ หอมแก้มย่าแน่ <laughs>
บทนี่บท
เงินดีแล้วหมดบาทแล้ว
อย่างน้อยอีหลาก็ได้รถ บัดนี้ลาดอ่ารถอ่าเฮือนได้แล้วบัดนี้ก็ได้รถ
รถ รถรถ
ต่อไป ได้ทุกอย่างได้ทุกสิ่งหนูจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกที่ดีทำดีมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวเราอย่าลืมคำย่าพูดเข้าใจแล้วก็หนู
เอารถตู้เอารถตู้ เอารถตู้มันจังขี่ได้หลายคน
เอ่อถ้าหนูดังแล้วหนูอย่าอย่าหลงละเลง จำคำนี้ไว้เนอะ คิดดีทำดีต่อไปแฟนคลับ เอฟ ซี ทั่วโลกเห็นไหมรักเราหมด เออ
มีแต่คนฮักเนาะ
โอ้ย มีแต่คนฮักมีแต่คนหอมรักสะอื่นสะออน
ขอให้ ขอให้เป็น
ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะลูก
ขอให้เป็นเหมือนเข้ามาวันแรก เนาะ
ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปเหมือนหนูเข้ามาวันแรก
ป๊าด ทางพู้นทางพู้น เขาหามหยังเข้ามาน่ะ เบิ่งแหน่ แม่ แม่ ย่าไสโทรศัพท์เจ้าอยู่ไส โอ้ แม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป๊าด ก็ได้ครับ อั่น อั่น พอดีแม่จากรัสเซียโอนเข้ามาแล้วเรียบร้อย ไปไสน่ะ ไปไส ไปถ่ายลูกสาวก่อน แบม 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 เธอไม่ธรรมดานะแบม
ให้หนูพิเศษ
เธอไม่ธรรมดานะแบม
ธรรมดามาตลอด
เก็บกำเอานะลูก ตั้งใจเอา แต่ว่าเธอเหยอหมดเลยนะ
ยื้อค่ะยื้อ
แบม
พ่ออย่าทายไก่ล่ะ
<laughs> รวมแล้วเท่าไหร่นี่ แสนไหม แสนไหม ฮะ รวมแสนไหม เคยคิดว่าจะได้ไหมนี่
หนูบ่ได้คิดว่าหนูสิมีมาลัยนำหมู่ค่ะ
เออนะ ให้เธอเป็นเหมือนเดิมอย่างที่เธอเข้ามาวันแรก ให้เป็นเหมือนเดิม ป๊าด พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มหมานมากเลย
ป้าด ว่าน่ะ
ป๊าด
พี่เปาว่ากล้ายืนพี่เกาด้านหนาละป้าดลูกซ้ายคอยแม่
ป๊า ด
ปืดปืดปืด
สุด เป่า เป่า
ว่าอยากสีเสียสายตา
เป่า เราเซาลำต่อปีหน้า
เจ้า
เราอยู่เบื้องหลังเถาะ
ขอทายตายูทูบกับพ่อน่ะ
เออ ข้อยเซาอีหลีเด้อข้อย
ไอ้บออยากเสื้อพี่แบมก็ใช่ย่อยนะ
โอ๊ย แบมไม่ธรรมดา
มวยสุ่มเน่มวยสุ่มเน่
แบมก็บ่ธรรมดา ข้อยเซาลำแม่มันแล้วล่ะปีหน้า <laughs>
อ่าพี่น้องลูกสาวลูกซ้ายข่อยแต่ละคน
ปีไกลๆสักวันนี่ข่อยถอดบ่ได้
ถ่ายไปถ่ายรูปไป
เดี๋ยว ไปเบิ่งทางพู้นก่อน เอ้า ข้อยถ่ายแต่คลิป เป็นไงเพื่อน ปัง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  สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
เอาคนเข้านะจากเป็ดโอ๊ยขอโทษครับ
แม่แม่เข้าเลย
วันนี้เราออกช่อง YouTube ใหญ่นะครับวันนี้ พี่เปรมสบายดีเนาะพี่เปรม ว้าว สุดยอดมากเลยครับ ป๊าด กูทนถ่ายแล้วกู สี่
น้องกระทายตีขึ้นได้หลาย
สี่คลิปละ ป๊าด ฮาแดกดาก สุดยอดมากเลย ยกโป้แน่ ยกโป้แน่ ใส่กล่องน่ะ อันนี้คอยถ่าย YouTube โอ้ดีบ่ ฮาแดกดาก บ้านฮักเขา อู้สุดยอด คอนมาทั้งผีแน่ คอนมาทั้งผีแน่ เออ เฮ้ย คอยขึ้นอยู่ผี ขยายเอา พี่เปรมสวยกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
นับแล้วนะ สามสองหนึ่ง รูปนะคะ เปลี่ยนท่านะ หนึ่งสองสาม
สุดยอด โอเคมาก
ค่ะ
สวยมากเลย เอาไปดูในช่อง YouTube กานต์ชัย ลั่าเพลิน Official นะครับ ไปดูในช่อง YouTube กานต์ชัย ลั่าเพลิน Official นะครับ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ ครับผม ซื้อไปเลยหาสอง อย่าบอกคอยปานนั่น ออกก็ออกบ่ออกก็บ่ออก ฮะ แน่ พี่เป๊มาเก้าศูนย์นะ อ๋อ เอา โอ้ย ครับผม เอา ขอบคุณด้วยไม่โดบผมว่าถ้าได้เก็บของ บ่รีบบ่รีบ โอ้ย ม่วนหลาย จะอันไหนเป็นอันไหนโอ้ ไปถ้าพูดกันบัดนี่ น่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปใส่อ่ะ ตามล่าอุ้งอิง เอาไปไปไปเดินไป
เอาแม่อยากได้ช็อตเด็ด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วจานหวังคืออาจารย์ทินมาแล้วนี่มาแล้วนี่
โอ้ว้าวว้าวว้าว
มาให้
อาจารย์ทินให้อาจารย์หวังมารับแม่
จังหวะล่ะบ่ฮู้คือกันล่ะเห็นล่ะกัน
โอ้ ขอขอให้เจริญเจริญ เฮือนปิดเฮือนเลยมื้อนี้
ปิดจอเมื่อเรียบร้อยค่ะสาม
วันนี้รวมได้สองล้านกว่าบาท สองล้านกว่านะวันนี้น่ะ เขามีกองอยู่ เดี๋ยวบอสก็กบหยอด อาจารย์โจสวัสดีครับ บอตี ตีไผอ่ะ โอ้ ไปลูกไป
ไปแล้วค่ะกลับแล้วค่ะ
อ้าวปัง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 โอ้
เดี๋ยวพบกันงานมินิได้จ้ะเด้อ
ไปไประวังตกนะ ระวังตกเดินดีๆ อาด
เองบ่ต้องเกรงใจกัน
พูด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 ไปท้ายเอาไหม สิบห้านาทีละ
หลายจะมากไปสองอาทิตย์เนี้ย
เอา เอาเลย เอาเลย ถ่ายไปเลยคลิปนี่
ฤดูกาลหน้าเปลี่ยนผู้ติดตามมาละหน้าตาบ่ดีโอเนี่ย
โอ้
โอ้ยอ่าแดกนะ
เอาจบ
อุ้งอิงหวกหรอ
ที่รักเขาไปใส่นิกี่ไปใส่หรอ
โอ้นิกกี้เมียแต่ตอนหาหกทุ่มนี่แหละช่วงฝนลิ้น
โอ้
ไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้เต้านี่ไงนี่ อยู่อยู่ไม่
โอ้ ป๊าด อันนี้บ้านวรชัยครับ บ้านวรชัย บ้านเข็ม โอ้
ของพ่อพวงมาลัยพ่อนี่
พ่อไม่มี
สี่ห้าแสนบ่นี่
แปดแสน
บ่ใส่นำเขา
สิบห้านาทีแล้วครับมื้อนี้
อืม ตอน ดีใจน้ำเพิ่นเนาะ
ดีใจนำผู้ใด
อืม ดีใจน้ำผู้ใดเนาะ
อยู่ใจนำผู้ใดครับผม
เสียใจน้ำผู้ว่าท่านใด
ผู้บ่ทันได้เดี๋ยวก็สู้ต่อไป ป๊าด พี่น้องครับ ดงเงินนะครับนี่ ดงเงิน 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 จ้า เดินทางปลอดภัยนะครับ ดงเงิน ดงเงิน อู้ พู้น ดงเงินพี่น้อง อู้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ นึกว่าอั่นงานบุญผะเหวด บุญผ้าป่าเนาะ อะไรลูก อู้ เออ อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ พู้นครับพู้น จังคือกัน อ้าว พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ